โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ จังหวัดเชียงใหม่ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอนำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษาภายใต้การบริหารงานของนายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์มุ่งมั่นสานต่อพันธกิจด้านการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และสร้างความมั่นคงในชีวิตแก่ผู้เรียน โดยยึดหลักเรียนดีมีคุณธรรม เป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาและบริหารจัดการศึกษา พร้อมน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียน เรามุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และทันสมัย โดยใช้หลักการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในทุกมิติ ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต คุณธรรม และจริยธรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการมีส่วนร่วมของนักเรียนทุกคน พร้อมบูรณาการแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง และก้าวสู่สังคมอย่างภาคภูมิใจ บนพื้นฐานของความเท่าเทียม และโอกาสทางการศึกษาอย่างแท้จริง โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้
วันอังคารที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน พร้อมคณะครู โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมประชุม รับฟังและทำความเข้าใจ ในการใช้จ่ายเงินกองทุนส่งเสริม และพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ วันพุธที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักศึกษาสาขาวิชากิจกรรมบำบัด และสาขากายภาพบำบัด จากโคเบ University ประเทศญี่ปุ่น ศึกษาดูงานเรื่องการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น โดยมีนายสุวิทย์สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายบริหารงาน และคณะครูให้การต้อนรับและเป็นวิทยากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมทั้งนำเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน วันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ รับการนิเทศติดตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห ห้าร้อยหกสิบแปด โดยอาจารย์วงเดือนโพธิปัน และดรดารณีประยุรวงศ์นิเทศอาสา โดยมีนางสาวอรไทยแรกเรียง หัวหน้างานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายบริหารงาน ครูและนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ร่วมต้อนรับและรับการนิเทศติดตาม ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายจิรายุทธ ตะอุ่น พร้อมด้วยนายสุบิน สุขสายอุ่น เข้าร่วมการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬายูโดคนตาบอดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ และทักษะด้านการฝึกสอนกีฬายูโด ให้มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับนักกีฬาที่มีความบกพร่องทางการเห็น ตลอดจนส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน ให้สามารถพัฒนาทักษะกีฬาในระดับสูงขึ้น และสร้างโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งในระดับชาติและนานาชาติในอนาคต วันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เอ ไอ ตาที่ สาม หูที่ สี่ อัจฉริยะ การเข้าถึงและการเรียนรู้สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยในการเรียนการสอน รวมถึงส่งเสริมแนวทางการออกแบบการเรียนรู้ที่ครอบคลุม เข้าถึงได้ และสอดคล้องกับความต้องการพิเศษของผู้เรียนในยุคดิจิทัล วันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายบริหารงาน และตัวแทนคณะครู นำผู้เกษียณอายุราชการจำนวนหนึ่งท่าน ได้แก่ นางมัทุรดีชัยชนะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมเชิดชูเกียรติสมาชิกสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์ และศึกษาพิเศษ ผู้มีผลงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนโดยสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษ วันอังคารที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณาจารย์ นิสิต คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ รับฟังการบรรยาย และศึกษาดูงาน เรื่อง การจัดกิจกรรมเรียนรู้ และการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อพัฒนาผู้เรียน สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น โดยมี นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นางสัตยาพร ใจสุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน และคณะครู ให้การต้อนรับ และเป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมทั้งนำเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน วันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ และสถานปฏิบัติธรรมม่อนพญานาคราช จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม ซื่อสัตย์ไม่ทุจริต ด้วยจิตพอเพียง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ให้แก่นักเรียน ส่งเสริมให้ตระหนักถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีในการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงรู้จักแยกแยะสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม และยึดมั่นในคุณธรรม เป็นพื้นฐานของการเป็นพลเมืองดีในสังคม วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตลอดจนปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อสร้างพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนในอนาคต วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมถอดบทเรียน ค่ายคุณธรรม และเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทบทวนความรู้ และสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่ผ่านมา ตลอดจนตระหนักถึงคุณค่าของคุณธรรม จริยธรรม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมและยั่งยืนต่อไป วันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรม กตัญญู รู้คุณ มุทิตาจิต แด่ครูเกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เกษียณอายุราชการจำนวนหนึ่งท่าน ได้แก่ นางมัทุรดีชัยชนะ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ แสดงความรัก ความเคารพ และความกตัญญูกตเวที ต่อผู้ที่อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้านการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตลอดระยะเวลาราชการ แสดงความขอบคุณในความทุ่มเท เสียสละ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากร และนักเรียนสืบไป วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางสัตยาพรใจสุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน ตัวแทนคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมงานมุทิตาจิต แด่ครูผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กลุ่ม หก โดยมีผู้เกษียณอายุหนึ่งท่าน ได้แก่ นางมัทุรดีชัยชนะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวรางคณาชัยเรือน ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น โดยกิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาศักยภาพและเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ ให้แก่ครูผู้สอนในการออกแบบจัดการเรียนการสอน และสร้างสื่อหรือกิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ตลอดจนยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้สอดคล้องกับศักยภาพและความต้องการพิเศษของนักเรียน และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในสังกัด และให้แนวนโยบายในการจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ณ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยฝ่ายบริหาร คณะครู และบุคลากร และนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งนำเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงเรียน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านราชพิธี รัฐพิธี และศาสนพิธี ได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรจากสำนักวัฒนธรรมเชียงใหม่ เป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยมีนายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสัตยาพรใจสุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน คณะครู และบุคลากร เข้ารับการอบรมดังกล่าว เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง พัฒนาทักษะการปฏิบัติงานที่เชี่ยวชาญ ธำรงรักษาและสืบสานวัฒนธรรม วันอังคาร สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรการเสริมสร้างภาพลักษณ์ และพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับครูมืออาชีพ โดยมีนางมัทุรดีชัยชนะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสัตยาพร ใจสุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน คณะครูและบุคลากร เข้ารับการอบรมดังกล่าว เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ภายนอกที่น่าเชื่อถือ พัฒนาบุคลิกภาพภายใน และทักษะทางสังคม เพิ่มความมั่นใจในตนเอง พัฒนาทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และนายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นางสัตยาพร ใจสุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน คณะครู และบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เกษียณอายุหนึ่งท่าน ได้แก่ นางมัทุริดีชัยชนะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน จากความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจน ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ในการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น วิริยะ อุตสาหะ และเสียสละมาโดยตลอด ส่งผลให้โรงเรียนสอนคนตาบอด ภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติดังต่อไปนี้
ขอแสดงความยินดีและความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง แก่ผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก Awards ระดับชาติครั้งที่ สิบสอง ดังนี้ หนึ่ง นายสุวิทย์สุธาลา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านวิชาการ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สอง นางมัทุรดีชัยชนะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านการบริหารจัดการ และขอแสดงความยินดีกับนางสาววรารัตน์ผลทวิน เนื่องในโอกาสเลื่อนวิทยาฐานะ ตำแหน่งครูชำนาญการ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ